สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และบริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัดเสนอ
กินชอบกินขนมชอบกินลูกอมชอบกินจุ๊บจี๊บกินจนพ่อแม่มองเพื่อนฝูงพี่น้องทำตาปริบๆถ้าอยากจะเป็นฮีโร่ต้องพุงไม่โตต้องฟิตอีกนิดเราจะเลิกลงพุงจะลดไขมันรวมขบวนการไร้พุงหากพวกเรากำลังลงพุงจงออกกำลัง เอาแต่กินก็จงระวังเอวออกข้างๆ ออกกำลังให้อารมณ์ดีเลือกกินให้ดี สุขภาพจะดีเพราะไม่มีพุงพุงพุงอนาคตจะยุ่งถ้าเราพุงใหญ่ อนาคตจะไกลถ้าเราพุงยุบ เราจะโตเราจะฟิตจะเป็นแนวหน้า ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการไร้พุงขบวนการไร้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ขบวนการไร้พุงเรียลิตี้โชว์นะครับที่จะมาปลุกกระแสสังคมไทยนะครับให้เด็กไทยใส่ใจสุขภาพและเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีร่างกายแข็งแรงเอาพวกเราโชว์ความแข็งแรงหน่อยแล้วเย้ สร้างสรรค์ความคิดโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสครับโดยมีผมทอมรับหน้าที่เป็นหัวหน้าขบวนการไร้พุงครับผม หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้ปฏิบัติภารกิจตามล่าหาอาสาไร้พุงโดยการบุกเข้าไปหาเหล่าผู้กล้าถึงในห้องเรียนกันเลยทีเดียวในที่สุดครับเราก็ได้ผู้ที่มารับตำแหน่งอาสาไร้พุงแห่งอยู่เย็นวิทยามาสองคนด้วยกันครับนั่นก็คือคุณไอซ์และอาตินครับ อาสาไร้พุงของเราทั้งสองคนนะครับมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยมในการพิชิตพุงของเขาเองและก็ใช้เคล็ดลับสามอของเราได้แก่อที่หนึ่ง อที่สอง และอที่สาม เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากที่เขาได้รับตำแหน่งไปแล้วนะครับทั้งคุณไอซ์และคุณอาตินเขาจะเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยดีกว่าครับไปดูกันเลยปะ
ช่วงเช้านะครับทางคุณไอซ์ก็ทำการบ้านทางด้านคุณอตินครับแม่กำลังเตรียมอาหารเช้า
อันนี้มันห่อหนึ่งมันก็จะตกประมาณแปดชิ้น ต้องสอง
ฮะสองห่อเมื่อก่อน
แล้วก็อันนี้ก็สิบชิ้นก็สอง
เมื่อก่อนเนี่ยฮะ
ช่วงที่เขาอ้วน
อ๋อนี่ลดลงแล้วครับ
นี่เมื่อวานนี้อันนี้ห่อเดียวเมื่อวาน อันนี้ไม่ได้กิน
ถ้าทางคุณอตินจะเตรียมอร็ดอร่อยกับอาหารมื้อเช้าเต็มที่ครับ มีไส้กรอกกับแฮมครับเต็มจานเลย อิ่มแล้วมั้งครับเนี่ย เอาไม่ใช่ครับเดินมาเติมขนมปังปิ้ง
ขนมปังขนมปังเซนต์จอห์น คาเฟอีน
รสชาติอาหารวันนี้เปรียบ เปรียบเทียบกับอะไรดีครับ
เนื้อสัตว์ชั้นดี
ขั้นนั้นเลยเลยครับคุณอาติน ดูท่ากินครับเห็นแล้วหิวตาม อันนี้อิ่มจริงครับ
น้องอาติน อาหารมื้อเช้าของน้องอาตินเริ่มจะได้แล้วล่ะเพียงแต่ขาดผักไปนิดเดียวถ้าน้องอาตินเติมผักลงไปในกับขนมปังแล้วกินไส้กรอกซึ่งเป็นโปรตีนแล้วดื่มนมสักหนึ่งแก้วและมีโอกาสได้กินผลไม้หรือส้มสักหนึ่งผลน้องอาตินครบห้าหมู่เลยลูกเพราะฉะนั้นน้องอาตินระวังให้ดีว่าการกินอาหารเช้านั้นจะต้องกินให้ครบห้าหมู่แล้วกินหลากหลายด้วยไม่ใช่จะกินเฉพาะไส้กรอกกับขนมปังอย่างเดียวนะครับ
อากินจะเล่นปิงปองอ่ะ
อ่ะเล่นก็เล่นเล่นก็เล่นเออจริงด้วยมีปิงปองอยู่เล่น เจ้าหัวปิงปอง
ปิงปองอยู่ไหน อ่ะโอเค
ออกกำลังกายเล็กน้อยกับคุณพ่อนะครับถือเป็นการย่อยอาหาร
แล้วบองโก้เคยเป็นหน้าฝรั่งไหม
ไก่ ปะโถ ภาพลวงตาครับภาพลวงตาไม่เกี่ยว
มันเด็ก มันเด็ก
โอ้คงไม่มึนหรอกนะครับคุณอาติน คุณอาตินออกมานอกบ้านแล้วครับมาดูที่คุณไอซ์บ้างครับว่าทำอะไร มีอาหารมาวางให้แล้วนะครับแต่ว่าคุณไอซ์กำลังเล่นเกมกดครับไม่ยอมกินข้าวเช้า
จริงๆก็คงเป็นเรื่องยากนะคะไม่ใช่ไอซ์คนเดียวที่กำลังเผชิญสถานการณ์แบบนี้คิดว่าเพื่อนวัยเดียวกันก็คงมีสถานการณ์ใกล้เคียงกันนะคะมันมีเรื่องที่เรากำลังสนุกเรื่องที่เราอยากจะทำแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องเรียนรู้ว่ามีบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นกับตัวเราเองเช่นเดียวกันนะคะการที่เรามีมื้ออาหารหรือมีช่วงเวลารับประทานอาหารที่แน่นอนอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเรานะคะถ้าไอซ์เริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆในชีวิตเราเรื่องอาหารเช้าเนี่ยค่ะต่อไปเรื่องอื่นๆคงเป็นเรื่องง่ายแล้วล่ะค่ะ
มาดูคุณอาตินนะครับว่าจะไปไหน ดูครับนั่งตุ๊กๆไปด้วย
ลมเย็นดีครับลมมันดี
นี่นั่งแท็กซี่เย็นกว่านะมีแอร์ด้วย นะ
แต่มันเย็นเกินไป อยากเอาลมแบบเนี้ย
อ๋อมาเที่ยววัดครับ
แล้วพี่กันล่ะครับ
ไปไหว้พระก่อนไหม
เออว่าว่าแล้วว่าแพ้
อ่าไหว้พระก่อนละ เดี๋ยวไหว้จุดธูปให้
โอ้โห ดูคุณอาตินสิครับ มีสมาธิน่าดู
อ่า
แล้วก็ได้เวลาเดินเที่ยวเล่นครับ
นี่ไงที่อ่านี่แน่ ภูเขาจำลองขนาดเล็ก แต่ดินอ่านเนี่ย
โอ้โห มันอ่านไปเยอะ
เยอะเหรอ
เยอะหยงเคยอ่านเยอะกว่านี้แล้ว
เหรอ
ก้าวหน้าเต็มเต็ม
คนมากันเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปจิ้มจิ้มขนมปังให้ปลา
ดูครอบครัวนี้มีความสุขกับการมาเที่ยววัดนะครับเนี่ย
ต่อ
โยนดีกว่า
โอ้โห
อ่าอีกโยนนะ
จิ้มไปจิ้มมาครับขอโยนดีกว่าครับสะดวก จากนั้นคุณอาตินและครอบครัวก็เดินเที่ยวบริเวณวัดนะครับ แล้วก็เดินอยู่นานเกือบชั่วโมงเลยทีเดียว
อาตินครับแหมดีจริงๆนะครับได้ออกไปนอกบ้านไปเข้าวัดเข้าวาไปไหว้พระมีโอกาสได้ออกกำลังกายด้วยการเดินดีกว่าอยู่ที่บ้านนะครับกินแล้วก็นอนเดี๋ยวก็อ้วนกันใหญ่ก็เท่ากับเป็นการเผาผลาญอาหารทำให้พุงลดนะครับอาตินครับเวลาไหว้พระก็อย่าลืมนะครับขอพรพระให้ผอมด้วยนะครับอาติน
ออกมานอกวัดแล้วครับเตรียมกลับบ้าน
No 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 มาแล้วมาแล้วปะโตมากับคน ไอ้ตุ๊กตุ๊กนี่มันก็มาสามคันแล้วนี่มาสี่มาห้า
ไปไม่ได้มันวันเว
อ้า
คุณตำรวจเห็นว่ามาจากขบวนการไร้พุงนะครับก็เลยบอกให้คุณอาตินนะครับขึ้นรถครับเดี๋ยวไปส่งโอ้โหเยี่ยมจริงๆครับ
ได้ใช้บริการรถตำรวจ ได้ไงครับ ขอบคุณนะครับ
คุณอาตินงงเลยครับได้กลับบ้านรถตำรวจเนี่ย
ขบวนการไร้
การที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมาสู่วิถีไร้พุงนั้นต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่การที่มีน้ำหนักลดลงแต่ว่าเป็นการที่มีชีวิตสมดุลและมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมครับในช่วงแรกๆนี้นะครับเราอาจจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของอาสาไร้พุงทั้งสองคนมากนักแต่ว่าเราก็มีเรื่องราวสนุกๆนะครับแล้วก็คำแนะนำดีๆจากที่ปรึกษาทั้งสามอมาฝากกันด้วยไปชมกันเลยดีกว่าครับไป
คุณอาตินกลับมาถึงบ้านครับคุณไอซ์ก็รวบยอดกินข้าวเที่ยงครับ